เป็นคำถามที่ยิงตรงมากค่ะ ถ้าพูดตามตรงก็ยังค่ะ เพราะว่าก็ยังมีโปรเจกต์ที่เหมือนรับเอาไว้อะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
อ่า อืมเขา
ทั้งนี้ทั้งนั้นเร็วเร็วของเขาอาจจะดูไม่ได้เร็วสำหรับคนอื่น
อืม
เพราะว่าที่จริงแล้วอ่ะพี่เขามีโปรเจกต์เยอะมาก
อ่า
ปีหน้าคือแบบรับอะไรไม่รู้แบบห้าหกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง อาจจะใช้เวลานานกว่าของเบลอีกด้วยซ้ำมั้งอย่างนี้
ถ้าเกิดปุ๊บปั๊บมันมาจริงภายในปีสองปีนี้เราพร้อมไหมอะเบล
<laughs> ช็อตเลยอะ <laughs> ตอบไม่ถูกเลย เอาเป็นว่าก็ต้องรอดูตอนนั้นแหละค่ะ
เออ
เขามีเกริ่นก่อนหน้านี้มา ตอนที่กลับจากขอนแก่นนะ
คือ อืม ก็ไม่ได้เชิงอะไรจริงจังขนาดนั้นค่ะ แต่ก็ถามว่ามีเคยคุยไหมก็เคยคุยแหละด้วยอายุอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็มีเบาๆ แต่ก็ เป็นเบาๆแบบปลายเปิดอะ <laughs>
เออ
ว่าเออก็เมื่อไหร่เมื่อนั้นเดี๋ยวก็รอพร้อมแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คิดไหมว่าเฮ้ย
แม่เบลเหรอ
ใช
แม่เรา
่
ไม่เห็นพูดอะไรเลยอะ
อืม
ออกแนวห่วง
ห่วงไหม
เริ่มมีห่วงไหมเพราะว่ามันดูใกล้เนาะ
เออ เออ
ไม่หรอกแม่ก็ต้องแล้วแต่เราแหละ
อืม
ค่ะ
ก็คือปีหน้าไม่ได้แต่ปีถัดไปน่าจะได้ เพราะปีหน้างานเยอะไง
เออ
อ้าวก็ดูตารางงานให้
โอเคโอเค เออ
<laughs> บางอันมันก็ข้ามไปปีถัดไปด้วยนะสิคะ
เออ
<laughs> ก็เนี่ยยังไม่รู้อ่ะ
คือดูคิวงานหรือดูใจเรา
ดูคิวงาน
ไม่มีปุบปับหรอกพี่นะ
<laughs> ไม่มี <laughs> อึกอักอีกแล้ว
กลัวเขาเซอร์ไพรส์มาเพราะว่าด้วยความที่พี่เวียเป็นผู้ชายจริงๆอาจจะไม่มีเซอร์ไพรส์แต่เขาอาจจะมี
เออ
ไม่กลัวเพราะว่าไม่น่ามี
อืม
ดูเหมือนเราไม่คาดหวัง
จริง
มั่นใจ
ด้วย
ๆไม่คาดหวังค่ะ
มั่นใจมาก
เนี่ยมีการท้าทายเขาอีกแล้วนะ
<laughs> ไม่มีหรอก
อืม
<laughs> อ้าว dead air จ้า
ไปไม่ถูกเลย
dead air จ้า
จริงๆจริงๆเบลมองเรื่องงานแต่งงานเรื่องแต่งงานของเราไว้ยังไงบ้างในความเป็นผู้หญิง
เออ ใน เออ
เบลไม่มีเลยเอาจริงๆนะมันยังนึกภาพไม่ออกเลยว่าจะเป็น feel ไหนอะค่ะ
อืม
อืม ก็เห็นงานแต่งเพื่อนมาเยอะแล้วเหมือนกันนะ
เราก็ไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวหลายงานแล้วนะ
ใช่เราแบบรับบทเพื่อนเจ้าเยอะมาก
เออ
เออมันจะ
แล้วมันมี feel แบบ
อืม
โอ๊ยเมื่อไหร่จะถึงคิวฉันอะไรมีไหม
หรือว่าเราไปงานเพื่อนถามมะ
เรามองแล้วเราก็รู้สึกว่าโหสงสารบ่าวสาวเนาะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือเขา ค่อนข้างหนักแต่มันก็เป็นเออวันที่เขาก็มีความสุขกัน ไม่คุยเขาไม่คุยกับเบลเลย
ไม่เลยเออ
อ่ากลัวพฤหัสจะมีเซอร์ไพรส์มะ
ที่ออกงานคู่กัน
ไม่มี
เออเราออกงานคู่แล้วเกิดเขาโพล่งมากลางวงนักข่าวทำไง
ไม่มีแน่นอน
ห้ามไว้
แน่ใจ
ไม่ได้ห้ามไม่ได้ห้ามค่ะแต่ว่าคิดว่าไม่มี
พี่ก็เคยไปเปรยเรื่องนี้กับคุณแม่ของเบลบ้างไหมคะแบบเวลาคุยกันคุยเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
ไม่ ไม่มีนะคิดว่าไม่มีค่ะ
เคยแอบถามแม่ไหมว่าพี่เวียมาแอบคุยกับแม่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
คุยแม่ไหม
ไม่ได้ถามเพราะถ้ามีแม่ก็จะต้องมาแอบมาบอก
อืม
สรุปว่าก็น่าจะยังไม่เร็วๆนี้ค่ะ